เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ค่ะ มาพบกับกองทัพกระบะนะคะ I SuZu สี่ประตูนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟแล้วก็มา present ให้ เอฟ ซี นะคะ คนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆดีๆ ดอกเบี้ยโดนๆนะคะ แบบนี้วันนี้น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟให้นะคะ ก็อยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะหกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ เอฟ ซี คนไหนที่อยากได้รถกระบะฟรีดาวน์สภาพสวยๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ ปีอะไรนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามี สอง สี สาม สีเลยให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาวและสีดำนะคะ วันนี้ก็มีหลายคันขอรวมรุ่นนะคะ ให้ดูกันไปเลยทีเดียวก็ใคร อยากดูรีวิวเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะหยิบยกนะคะ มารีวิวเดี่ยวให้ดูทีละคันเนาะอ่ะแต่วันนี้ขอรวมคันกันไปก่อนแล้วกันเนาะเป็นสภาพรถเข้าใหม่เลยนะคะ เป็นสภาพรถเข้าใหม่ทุกคันเลย วันนี้ก็ขอเริ่มจากตัวสเตลเลยทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ มาจากสงขลานะคะ บอกไว้ก่อนว่ารถแต่ละคันของเรานะคะ มีการคัดแล้วคัดอีกนะคะ ก่อนนำเข้านะคะ อันดับแรกเลยจะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากสีขาวมุกคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะคะ หรือว่าตัว Stealth นะคะ ใครสนใจใครอยากได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะ คันนี้นะคะได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวมุก ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ดูจากทะเบียนนะคะ มาจากสงขลานะคะ เป็นตัวสเตลหายากนะคะ คันนี้นะคะ สภาพเดิมทั้งคันนะคะ เจ้าของเดิมได้ติดนะคะ เซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตรงที่ไฟสปอตไลท์นะคะ เหมือนสายออฟโรดนะคะ มาให้คันนี้ใครอยากได้ก็ดูไว้นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูรอบคันนะคะ รายละเอียดตัวนี้นะคะก็คือได้ปี สิบเก้า เนาะมาพร้อมกับเกียร์ manual นะคะ มาพร้อมเกียร์ manual นะคะ สภาพภายในค่อนข้างสวยและใหม่นะคะ สภาพรถจะไม่ช้ำเลยนะคะ บอกก่อนว่ารถนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ ก็มีติดแต่งเอ้ยติดตกแต่งนะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะคะอ่าสังเกตเลยนะคะ สภาพรถจะใหม่ค่อนข้างจะใหม่เลย เพราะว่ารถคันนี้มาจากสงขลาแล้วก็ที่สำคัญยังไม่ได้สปานะคะ สปายังไม่เสร็จเลยนะคะ แต่เอามาตั้งรีวิวนะคะ พร้อมดอกเบี้ยโปรพิเศษรถโดนใจนะคะ ตัวสเตลตัวนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น headroom นะคะ แล้วก็แผงประตูตัดด้วยสีครีมนะคะ รวมมาถึงตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ หน้าจอมี เอส ดี card มองกล้องถอยหลังได้ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ หก speed นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ คันนี้นะคะ สภาพสวยมากเลย น้องจ๊ะจ๋าจะดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าวันนี้มารวมรุ่นนะคะ กองทัพของ D-Max นะคะ ก็จะรีวิวเดี่ยวให้ดูอีกทีนึง นะคะนี่คันต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเซลล์เหมือนกันนะคะได้สีดำนะคะคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสีดำคันนี้ไมล์น้อยนะคะไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะเจ้าของเดิมนะคะได้ติดล้อแม็กนะคะจัดส่งมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับตัว roll bar นะคะติดเพิ่มเติมมานะคะสวยนะคะคันนี้นะคะพร้อมใช้งานราคาก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะคะเริ่มต้นนะคะสี่ปีห้าปี สองจุดห้าเก้า หกปีกับเจ็ดปี สองจุด เก้าเก้า นะคะใครที่อยากได้นะคะต้องรีบตัดสินใจด่วนๆเลยนะคะโปรนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะเพราะว่าทางธนาคารธนชาติได้เสนอโปรโมชั่นเด็ดๆให้เรานะคะก็มีไม่กี่เดือนนะคะแล้วก็ไม่ได้มีตลอดไปนะคะจัดเป็นแคมเปญเฉพาะบางเดือนเท่านั้นแล้วก็บางช่วงเท่านั้นนะคะรีบคว้าเลยนะคะใครอยากได้นะคะโปรดอกเบี้ยแบบนี้นะคะถือว่าชนป้ายแดงนะคะชนป้ายแดงเลยแล้วก็ได้รถสภาพสวยๆนะคะรถราคาเท่านี้นะคะถ้าเดินดอกโดนดอกเบี้ยพิเศษเข้าไปนะคะผ่อนสบายๆแน่นอนนะคะยอดจัด หกเจ็ด แสนนะคะถ้าผ่อนสบายๆเริ่มต้นแค่ หมื่นสองพัน เท่านั้นเองถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษนะอ่ะตัวนี้อีกหนึ่งคันนะคะกับอ่า I SuZu D-Max เหมือนกันนะคะคันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดน้องจ๋าได้รีวิวไปแล้วหนึ่งรอบนะคะเป็นรีวิวเดี่ยวนะคะทะเบียนสี่ไข่ทบเท่านะคะสี่หกเจ็ดหนึ่งนะคะตัวนี้ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้สีดำเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด Highlander สี่ประตูเกียร์ manual เช่นกันนะคะสภาพสวยๆนะคะ ให้ดูนะคะมีให้เลือกเยอะเดี๋ยวน้องจ๋าจะแกะไปทีละคันไปรีวิวเดี๋ยวให้ดูแน่นอนนะคะกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะเป็นสีดำเหมือนกันคันนี้ราคาค่อนข้างดีนะคะราคาค่อนข้างดีเลยนะคะคันนี้ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจะเอาไปรีวิวให้นะคะคันนี้ได้ปี สองพันสิบสอง จดปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้สภาพสวยๆนะคะราคาก็ดีนะคะผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทนะคันนี้นะคะสภาพรถแต่ละคันนะคะสวยหมดนะคะสวยเดิมทั้งหมดเลยไม่ต้องกังวลนะคะได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะสภาพสวยเด็ดเดิมๆนะคะสวยๆนะคะใครอยากได้ต้องรีบเข้ามาเลยนะคะที่จอดเรียงรายกันอยู่นี้นะคะเชื่อว่าแป๊บเดียวนะคะไปแน่นอนนะคะรถที่เพชรยนต์ค่อนข้างมาไวไปไวค่อนข้างขายดีนะคะอ่ะ แล้วก็มาสีขาวอีกหนึ่งคันนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะคะคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะคะ แซด พี นะคะคันนี้ได้ปี สองพันเอ่อประมาณปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะไม่หลักหมื่นเท่านั้นเอง คันนี้ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้สีขาวมุกสี่ประตูตัว แซด พี นะคะภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะภาษีพรบน้อยจ๋าดูแลให้หมดนะคะรถแต่ละคันนะคะค่อนข้างจะสวยนะคะอันนี้ก็รอเสิร์ฟลูกค้าอยู่นะคะวันนี้เสาร์อาทิตย์นะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะคุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถแล้วก็มาเลือกดูนะคะมาเลือกสรรกับน้องจ๋าได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนะคะสามารถบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถเอารถขับกลับได้ภายในวันนะคะน้องจ๋าสามารถ standby แล้วก็รอ support ลูกค้านะคะได้ทุกๆเคสเลย อ่ะคันนี้นะคะอ่ะคันนี้คันนี้นะคะเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ หลุดจองแล้วหลุดจองอีกนะคะ หลุดจองมา สาม รอบแล้ว เดี๋ยวน้องจ๋าจะไปรีวิวซ้ำให้ดูอีกนะคะ เผื่อ เอฟ ซี คนไหนเสียดายนะคะ กลัวไม่ทันนะคะ เผื่อจะได้ดูรายละเอียดนะอีกทีนึง เดี๋ยวน้องจ๋าจะรีวิวเดี๋ยวเนาะ ย้ำว่าจะรีวิวนะคะรายคันนะคะ ให้ดูรายละเอียด รอบตัวรถนะคะ ภายนอกภายในแล้วก็ห้องเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมอ่ะอันนี้คือคร่าวๆนะคะ น้องจ๋าให้ดูนะคะสอง หก เจ็ดคันนะคะ ที่จอดตรงนี้ก็คือจะให้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะคะ โปรรีบๆเลยนะคะ หมดสิ้นเดือนนี้เท่านั้น หมดเขตสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่า ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงนะคะ ใครที่สามารถเข้าเงื่อนไขได้ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออกรถฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยสบายๆผ่อนก็ถูกนะคะ แถมได้รถสวยๆคุณภาพดีๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ ถือว่าคุ้มค่ากับลูกค้านะคะ ที่จะเสียตังค์ผ่อนนะคะ หรือใครจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วย หลังจากคลิปนี้น้องจ๊ะจ๋าจะหยิบไปทีละคันไปรีวิวเดี๋ยวให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ